แบบนี้นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบการดื่มรังนกต้องบอกเลยนะคะ ว่ายี่ห้อนี้ นี่คือรังนกที่จริงใจมาขวดใหญ่ๆ โปรโมชั่นเป็นยังไงคะน้องขวัญ
โอ้โห ถูกต้องเลยนะคะ พี่กิ้งต้องบอกว่าวันนี้ขวัญเอารังนกในตำนานค่ะ มาเอาใจสายรักสุขภาพนะคะ ใครอยากสุขภาพดีหรือว่าอยากจะเอาไปฝากคนที่คุณรักเนี่ยต้องที่นี่เลยค่ะ ต้อนรับคุณโอ๊ตจากบอนแบคค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ามาอีกแล้วครับ เพราะว่าต้องบอกว่าท่านผู้ชมช่องนี้น่ารักครับนะครับมาทีไรนี่หมดกลางรายการตลอด
ที่สุดค่ะ ของเขาดีด้วยอืม
ใช่ครับ แล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าครั้งนี้เราผลิตออกมาเนี่ยเพื่อสำหรับล็อตนี้พิเศษสำหรับช่องนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่าต้องอย่าลืมว่านี่มันใกล้ปลายเดือนแล้ว
ค่ะ อา
แล้วก็เข้าใกล้ปลายปีเข้าไปแล้วด้วย
เทศกาลเริ่มมา
ใช่ครับ ปลายปีเนี่ยจะมีทั้งคริสต์มาสใช่ไหมครับ หรือว่าปีใหม่แบบนี้ครับ
ค่ะ
หรือว่าคนที่ทานเองอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเอาไปแจกแบบนี้เราก็เลยมาเป็นโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้
อือฮึ
แล้วก็ต้องบอกว่าไซส์นี้มีเฉพาะที่นี่ด้วย
นี
เพราะว่าเป็น สองร้อย
่
มิลลิลิตร โดยปกติแล้วเขาอาจจะเคยเห็นบอนแบคเนี่ยเป็นไซส์อื่น
ค่ะ
สี่สิบสอง มิลลิลิตร เจ็ดสิบห้า
อาใช
มิลลิลิตรแต่นี่คือไซส์ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดคือเป็น
่
สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสินค้าเราทุกอันเนี่ยมาล็อตนี้เนี่ยสต็อกใหม่ผลิตไปขายไปเพราะเราเป็นโรงงานผลิตใหม่
โอ้โฮ ไว้ใจได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่า
นะคะ
ด้วยความที่เราเป็นโรงงานผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างนี้ครับเราก็มีประสบการณ์มา
อือฮึ
สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ดังนั้นสินค้าเราที่มาเนี่ยครับไม่ใช่ว่าของเก็บค้างสต็อก หรือว่าของเก่าหรือว่าเก็บไว้ใกล้หมดอายุแบบนี้แล้วครับ คือของเราเนี่ยผลิตไปขายไป
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยสินค้าก็จะใหม่แบบนี้เสมอครับอืมครับเป็นสต็อก
ค่ะบอนแบคเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะในเรื่องของ
ครับ
โอ้โฮ ทั้งตัวรังนกแท้ๆเลยนะคุณผู้ชม
อ่าใช่ ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อรังนกข้างในแบบนี้ครับ
เนาะ
หรือว่าเป็นสูตรที่เราทำเนี่ยครับ เพราะว่าเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะเลย ต้องบอกแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อรังนกของเราเนี่ยจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับอ่า
อันนี้มันพิเศษยังไงคะคุณโอ๊ตคะ
อันนี้ครับสิ่งที่แตกต่างของบอนแบคกับไซส์อื่นอ่ากับยี่ห้ออื่นครับ
อืม
อย่างรังนกของเราเนี่ยทุกไซส์ทุกขวดของเราเนี่ยจะผลิตจากรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดต้องบอกแบบนี้
อืม อื ม
เพราะว่ารังนกถ้ำธรรมชาติเนี่ยครับมันต้องบอกว่ามีประโยชน์ที่ว่ามากกว่ามาจากธรรมชาติมากกว่าอย่างนี้แล้วก็หายากเพราะโดยปกติแล้วอ่ะเราจะส่งออกไปซะเยอะเพราะว่าต่างชาติเขารู้ดีว่ารังนกจากบ้านเราภาคใต้บ้านเราเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเนี่ยครับใช้รังนกจากประเทศเราเองเนี่ยครับมาผลิตให้ท่านผู้ชมได้ทานกัน
อืม นี
นี่ครับเป็นสูตร่ของเราเลยนะครับฟังถึงตอนนี้อยากทราบโปรโมชั่นแล้วใช่ไหมครับจะเป็นรังนกบอนแบคครับไซส์
ค่ะ แน่นอน
สองร้อย มิลลิลิตร ต้องย้ำไซส์อีกทีนะครับเป็นไซส์ สองร้อย มิลลิลิตร เลยครับเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะ
ค่ะ ใหญ่มาก
สิบแปด ขวดนะในหนึ่งเซตครับจะเป็น สิบแปด ขวดแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
ย้ำนะครับในเซตหนึ่งเนี่ยสิบแปด ขวดไซส์ สองร้อย มิลลิลิตร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเราจัดส่งฟรีด้วยเฉพาะในรายการนี้เพราะว่าปกติแล้วสั่งนอกรายการนะครับต้องมีค่าจัดส่ง
โอ้โฮ
สองร้อย สามร้อย แบบนี้ครับซึ่ง่เราเข้าใจว่าไม่อยากให้ไปเปลืองตรงนี้กันแต่ตรงนี้ครับสั่งในรายการสั่งตอนนี้ส่งวันนี้เลยแล้วก็ส่งฟรีด้วย
ใช
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เน็ตๆแบบนี้เลยครับโทรเลยครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ เอ็ม วี ม หนึ่ง ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
โอ้โฮ พิเศษสำหรับที่นี่เลยเหรอคะคุณโอ๊ต สิบแปดขวด
ใช่ใช่ใช่ครับจะเป็นเซตสิบแปดขวดโหลครึ่งนะครับว่างั้นเถอะดังนั้นเนี่ยสามารถทานเองก็ได้หรือเอาไปฝากใครก็ได้แบบนี้ครับแล้วเข้าใกล้ปลายปีแบบนี้ก็สามารถเอาไว้ใช้เป็นของขวัญของฝากให้คนที่คุณรักได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ดีมาก แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่าขวดมันใหญ่มาก
ใช่ ใช่ใช่แต่ผมให้ดูว่าเนื้อข้างในของเราจะเป็นเนื้อรังนกธรรมชาติด้วยครับนะครับเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมดแล้วไซส์เนี่ยเป็นไซส์สองร้อยมิลลิลิตรนี่หน้าตาใหญ่ๆขวดใหญ่แบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดให้ดูเนื้อข้างใน
เนื้อแน่น นี่ ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ อยากเห็นมาก
นะเดี๋ยวผมเปิด
นี่ อันนี
นี่จุดเด่นเขาต้องเป็นเสียงป๊อกแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเทให้ดูเนื้อข้างในของเราครับ
้ ค่ะ signature เลย โอ้โฮ คุณผู้ชมดูนะ
นี่
เนื้อทุกคำเลยนะคะ
นี่คือจะเป็นเนื้อรังนกล้วนๆเลยครับและของเราเนี่ยเป็น่
นี
เนื้อรังนกถ้ำธรรมชาตินะต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
โอ้โฮ
ตักให้ดูเนื้อข้างในนะครับเพราะว่าสูตรนี้ของเราครับต้องบอกว่าของบอนแบกของเราเนี่ยใส่เนื้อรังนกแห้ง
ค่ะ
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ซึ่งเยอะกว่าเจ้าอื่นในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ข้างในของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อรังนกถ้ำธรรมชาติทั้งหมดที่เราเอามาใช้นะฮะแบบนี้เลยแล้วเราต้องบอกว่าโรงงานเรามีมาตรฐานการผลิตครบครับว่าจะมีอย.ฮาลาล
อือฮึ
เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี แบบนี้ครับและที่สำคัญฮาลาลเนี่ยครับพี่น้องชาวมุสลิมก็ทานได้บางท่านกำลังอาจจะสงสัยอยู่ว่าได้หรือเปล่า
ดีมากเลย ค่ะ
แล้วถ้าต้องบอกว่าถ้าโทรมาตอนนี้ครับในรายการแบบนี้เราถึงจะได้สิทธิ์ส่งฟรีนะ
อือฮึอือฮึ อา
เราต้องบอกแบบนี้เพราะด้วยปกติแล้วครับจะโทรสั่งบอลแบกอย่างเงี้ยสั่งได้ครับนอกเวลาที่ว่าไม่ได้เจอกันในหน้าจอแบบนี้แต่ว่าต้องขออนุญาตจะมีค่าจัดส่งไงสองร้อยถึงสามร้อยแต่ว่าถ้า
ค่ะ อืม ด้วยน้ำหนักเนาะอืม
ใช่ครับเพราะว่ามันสิบแปด ขวดและไซส์สองร้อยมิลลิลิตรใหญ่แบบนี้มันหนักสิบกว่ากิโลแต่เฉพาะในรายการนี้ครับจะเป็นสองร้อยมิลลิลิตรสิบแปด
ค่ะ
ขวดแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเน็ตๆแค่นี้เลยต้องย้ำอีกที่นะครับว่าเซตหนึ่งเนี่ยเป็น
นี
สิบแปด ขวดนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเป็นไซส์สองร้อยมิลลิลิตรแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยแต่ต้องบอกว่าเรามีในรายการนี้หนึ่งร้อยเซตนะต้องบอกแบบนี้
ค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยเหลือไม่มากแล้วนะ
ใช่ใช่ผมเข้าใจว่าน่าจะเหลือไม่ถึงน่าจะหกสิบเซตแล้วครับเพราะว่า
คุณผู้ชมเหลือไม่มากแล้วนะคะ อืม
ฟังไปด้วยแล้วก็โทรไปด้วยแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆของมันมีจำนวนจำกัดครับนะครับเพราะเราสิ่
ค่ะ ใช
นค้าเราเนี่ยผลิตไปขายไปแบบนี้เราก็อยากให้สินค้ามันใหม่ครับเพราะว่าเรา
อือฮึ นี่
เน้นย้ำเรื่องนี้เลยใช่ครับนี่คือเป็นเป็นคลังสต็อกของเรานะครับว่าพอเราผลิตไปขายไปเนี่ย
ดูสิสินค้าโกดัง ค่ะ โอ้โฮ คุณขาเหลือ
ตอนนี้เหลืออยู่สามเซตแล้วสามสิบ
สามสิบเซตแล้ว
ใช่ครับยังไงรีบโทรมาก่อนครับศูนย์สองครับศูนย์
รีบเลย
เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code อย่างนี้ก็ได้เป็นรังนกบอนแบกสองร้อยมิลลิลิตรนะครับสิบแปดขวดแบบนี้เลย
ค่ะ อื้อฮือ คุณ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ มันหวานหรือเปล่าโอ้ถ้าจะดื่มอะไรแบบเนี้ยคุณขา
อ๋อครับ ใช่ใช่ครับคือสิ่งสำคัญเลยครับว่าเราทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแบบนี้เราก็จะทำไม่หวานมากอยู่แล้วนะครับเพราะเราใช้น้ำตาลกรวดทำให้รสชาติมีหวานหอมครับแล้วเราจริงๆแล้วเราจะทานแบบไหนก็ได้นะเราจะทานเย็นเหมือนปกติแช่ตู้เย็นแล้วก็เปิดขวดทานก็ได้หรือเราเอาสามารถไปผสมกับอย่างอื่นทานได้ไม่เสียคุณภาพ
อืม นี่ ค่ะ อืม ค่ะ อุ่นร้อนอะไรงี้ก็ได้
อ่าใช่ครับเอาขวดแก้วเอาฝาเหล็กออกนะแล้วก็ขวดแก้วเข้าไมโครเวฟทานร้อนหรือว่าจะไปอุ่นทานกับเต้าทึงขนมหวานที่เราชอบแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
โอ้โฮ
คือเราทานได้หลายแบบนะครับตอนนี้เหลือยี่สิบ
ค่ะ
เซตแล้วนะที่ว่าส่งฟรียังไง
อุ๊ย รีบเลย
รีบโทรเข้ามาก่อนครับเพราะว่าอยากให้ได้สิทธิ์ส่งฟรีแบบนี้เพราะว่าธรรมดาแล้วโทรนอกรายการต้องมีค่าจัดส่งอย่างที่แจ้งไว้แต่ว่าในรายการเนี่ยครับเราจัดส่งฟรีทุกเซตนะบางท่านอาจจะโทรมา เซตอ่าหนึ่งท่านเนี่ยโทรมาสองเซตสามเซตส่งต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยส่งฟรีหมดใช่ครับโทรเลยครับ
ได้เหมือนกันอ๋อ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ แอท เอ็น บี ม หนึ่ง ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เหมือนกันครับ
ก็จะได้เซตนี้ไปเลยนะคะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับสิบแปดขวด ใช่
ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบเซตแล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับสั่งวันนี้แล้วส่งวันนี้เลยใช่ใช่ครับเพราะว่าไซส์เนี้ยไซส์พิเศษด้วยไม่มีที่ไหนเลยครับสองร้อย
ไม่ถึงสิบเซตแล้วนะ โอ้โห
มิลลิลิตร จะมีเฉพาะที่นี่แล้วก็ส่งฟรีแบบนี้ด้วยครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ครับยังไงรีบโทรเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ หรือว่าสแกนนี่เลยคิวอาร์โค้ดได้เลยนะคะ
คิวอาร์ Code ได้เหมือนกันใช่ครับได้เหมือนกันทั้งสองเส้นทางครับอืม
รับไปเลยโปรพิเศษสำหรับแฟนข่าวอรุณอมรินทร์เท่านั้นเลยในวันนี้นะคะ
ใช่ครับพิเศษสำหรับช่องนี้เลยครับรีบสั่งก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีรังนกอ่ะหมดสต็อกแน่นอนครับถ้าใครเคยทานรังนกหรือรู้จักบอนแบคอยู่แล้วเขาจะรู้ครับว่าปลายปีเนี่ยสต็อกขาดครับยังไงรีบโทรมาก่อนตอนนี้เรามีการสต็อกไว้ให้สำหรับที่นี่แล้วครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับผม
ยังไงฝากไว้พี่ไว้ด้วยนะคะต้องมีแล้วนะคะ
ได้ครับ
รังนกบอนแบคของเรานั่นเองค่ะ
พิเศษจริงๆครับ
โอ้พิเศษจริงที่หิ้วมาอย่าเพิ่งเอากลับนะคะเดี๋ยวจองหมดเลยพี่ต้นพร้อมโอน
ได้เลย
ได้เลยนะเออแล้วขวดใหญ่กินจุใจมาก
ครับเอาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูบรรยากาศใต้ท้องทะเลช่วงที่เขาปิดเกาะหนีมรสุมกันหน่อยตอนนั้นท้องทะเลกลับมาฟื้นฟูนะครับแล้วตอนนี้ปลากระตักมาเป็นร้อยตัวแล้วมีปลานีโม่ปลาการ์ตูนใช่ไหม
ห้า
เออเต็มไปหมดเลยนะครับจุดนี้ก็คือเกาะเหลาเหลียงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังดูความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยพร้อมกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ